สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าต้นช้อนเงินช้อนทองจะเป็นยังไงนะคะ ลักษณะลำต้นของเขานะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเป็นเปลือกไม้แบบนี้ค่ะ เวลาที่เขาแตกยอดอ่อนๆนะคะ ก็ยังจะเป็นสีเขียวอยู่ เมื่อเขาแก่นะคะ ก็จะเป็นกิ่งสีน้ำตาลแล้วก็กลายเป็นเปลือกไม้แบบนี้เลยนะคะ เมื่อต้นแก่ไปนะคะ จะเห็นว่ามีรากนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ รากของเขาก็จะโผล่ออกมาตามลำต้นแบบนี้เลยค่ะ คล้ายๆกับต้นไทรเลยนะคะ ส่วนใบนะคะ ลักษณะก็จะเป็นสีเขียวเข้มกลมๆแบบนี้ค่ะ ขอบใบค่อนข้างที่จะเรียบโค้งมนเข้าหากันนะคะ ใบจะเกิดเรียงสลับกันไปนะคะ ลักษณะของใบก็จะมีความช้อนขึ้นข้างบนเล็กน้อยนะคะ จึงเรียกว่าช้อนเงินช้อนทองนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เริ่มออกผลเล็กๆนะคะ ก็จะมีสีเขียว แต่เมื่อผลแก่ไปนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ สีน้ำตาลแบบนี้เมื่อแก่ไปก็จะหลุดร่วงนะคะเพื่อนๆ ช้อนเงินช้อนทองนะคะ เป็นไม้ที่นิยมปลูกไว้ในบ้านแล้วก็นอกบ้านเลยนะคะ กลางแสงแดดร้อนๆนะคะ เพราะว่าช้อนเงินช้อนทองนะคะ จะชอบแสงแดดมาก แล้วก็สามารถแตกยอดได้มากขึ้นเลยนะคะ ถ้าเจอแสงแดด แต่ถ้าใครปลูกไว้ในร่มนะคะ ในบ้านนะคะ ถ้าอยากจะให้เขาแตกใบก็ต้องออกแสงแดดแบบนี้แหละค่ะ ส่วนความหมายนะคะ ต้นช้อนเงินช้อนทองเป็นไม้มงคลนะคะ เรียกทรัพย์ค้าขายดีเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมา และก็ยังช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าของบ้านด้วยนะคะ เรียกโชคลาภ และก็ยังฟอกอากาศได้อีกด้วยนะคะ นิยมปลูกกันไว้เนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย แล้วก็ใช้พื้นที่น้อยมากๆเลยนะคะ ส่วนในการดูแลนะคะ ช้อนเงินช้อนทองเป็นไม้ที่ชอบแสงแดด และก็ทนแล้งได้ดีค่ะ แล้วก็ควรจะรดน้ำ 1-2 ครั้งนะคะ ต่อสัปดาห์ แล้วก็อย่ารดน้ำบ่อยจนเกินไป ไม่งั้นอาจจะทำให้รากของเขานะคะ เน่าได้ค่ะ ส่วนการขยายพันธุ์เราก็สามารถตัดกิ่งที่ไม่แก่เกินไป แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ ตัดไปแล้วก็นำไปปักชำลงดินนะคะ แล้วก็สามารถปักชำในน้ำได้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปในการปักชำและก็การขยายพันธุ์ให้เพื่อนๆดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ